สวัสดีครับ อยู่กับผม pinkboy และนี่คือเกม Summoners War Chronicles นะครับผม ก็เล่นได้มาสักพักแล้ว แล้ววันนี้เราจะมา พูดถึง เรื่องการ เลือกตัวละครกันนะครับ จากใบ นะ มันจะมีใบให้เลือกธาตุแสงธาตุมืด 1ใบตอนเริ่มเกมถูกไหม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนั้นกันว่าเราเนี่ยควร เลือกตัวอะไรมาใช้ดี นะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วก็ หลายๆช่องอาจจะเคยทำไปแล้วแต่ก็ ไม่เป็นไร มาลองทำกันดู ตัวธาตุแสงธาตุมืด3ดาวที่ให้เลือกนะครับ แน่นอนตัวแรก ตัวที่ผมเลือก คือการูด้าแสงหรือนกแสงนะครับ ผมเลือกตัวนี้มา ผมเลือกตัวนี้มาใช้ เพราะว่า skill มันก็คือ นี่ skill หนึ่งจะกางปีกออกลดเวลา cooldown ให้ ทีมนะครับ ยกเว้นตัวเอง แล้วก็ skill นี้อันเนี้ยไฮไลท์เลย มันจะ เพิ่ม เลือดให้เพื่อนได้ด้วย แล้วก็ชุบ เพื่อนที่ชุบมอนที่ตายแล้วอ่ะ1ตัว แล้วก็ สมาชิกถ้าสมมติสมาชิกทีมเรายังไม่ตายเลยใช่ไหมเวลา cooldown ของ skill เนี้ยจะลดลง เป็นไง แค่ฟังมันก็ดีละ แล้วก็นี่เรามาอ่าน forum กันดีกว่า forum เห็นไหมมีแต่ ผมให้5ดาวเลย รีวิว 4.9 ดาว ตัวมันดู skill แต่ละคนเป็นไงบ้าง skill เหมือนน้ำทุกอย่างแต่มีชุบให้ปั้นแทนน้ำเลย นี่5ดาวแสงในคาบ3ดาว เป็นไง ดีนะ ตัวมันดีนะ ตัวมันดี ตัวมันดี แล้วก็ แนะนำให้เลือกเลย เพราะผมเองก็เลือกมาใช้เหมือนกัน นี่ เลือกมาใช้เลย อีกตัวหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือ ธาตุมืดเนาะ ธาตุมืด ธาตุมืด ผมแนะนำให้เลือกเป็น ฮาร์ปี้ ฮาร์ปี้ ใช่แล้ว ฮาร์ปี้ ตัวนี้ มันดียังไง มันดียังไง เรามาอ่าน skill กัน skill แรก Fox Hunt มันจะโจมตีเป้าหมาย2ครั้ง หากโจมตีฮิตสุดท้ายติด critical จะมีโอกาสทำให้เป้าหมายติด stun อันนี้ก็ skill highlight มันอยู่ตรงนี้ โจมตีศัตรูเป้าหมายด้วยกรงเล็บอันน่าสะพรึงกลัว แต่ละฮิตจะมีโอกาสลบ defense ของศัตรูแล้วก็เพิ่ม damage ที่ได้รับจากศัตรูให้ศัตรูด้วย จากนั้นใช้ skill ต่อเนื่องเพิ่มเติม2ครั้ง มันเป็นตัว DPS ต่างจากธาตุแสงที่ให้เลือกเมื่อกี้ เมื่อกี้จะออกแนว sup หน่อย อันนี้จะเป็น DPS เลย นี่จะเป็น2ตัวนี้แต่ผมไม่ได้เลือกตัวนี้นะมานะเพราะว่าตอนนั้น รู้สึกว่าทีมต้องการ ซับก็เลยเลือกมาเป็นนกแสงเรามาดูฟอรัมตัวนี้กันบ้างดีกว่า นี่ ฟอรัม ผมไม่เคยใช้ก็เลยยังไม่ได้รีวิวเขาบอกว่า debuff โหดที่สุดใน3ดาวนี่ ใช้แทนเฟรลี่ไฟได้เลยแรงมาก สองตัวนี้เลยที่แนะนำเลยนะ เพราะมันให้เลือก3ดาวถูกไหม3ดาว นั่นแหละแนะนำ2ตัวนี้แล้วก็ มาแถมให้หน่อยดีกว่าผมยังไม่ได้เลือก ตัวนี้มันตัวเลือก4ดาว ไป ตัวเลือก4ดาวเราจะไปดูกันว่าตัวไหนมันน่าเลือกบ้างจริงๆผมมีในใจอยู่แล้ว2ตัวผมว่าทุกคนก็ถ้าทุกคนที่เล่นอยู่อ่ะผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าแบบตัวไหนที่ควรเลือกหรือตัวไหนมันดี มาถ้าสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ
もうすぐ出発するけど
อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวเหมือนกันไม่รู้ถ้าแบบมีแบบตัวไหนเก่งกว่าหรือแนะนำกว่าก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้
準備はできた？
นะครับเพราะว่า พูดตามตรงก็ยังไม่ได้ เซียนเกมนี้เท่าไหร่แต่ก็อยากทำคลิปเพราะว่าก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว อาจจะไม่ใช่ day one แต่ก็เล่นมา สัก 4-5 วันประมาณนั้นไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
<laughs> ラヒル最高の魔法。
โอเคตัวแรกนะตัวแรก ที่มันมีให้เลือก4ดาวเลยก็คือ ผมจะเลือกเป็นนักบวช อีพิเคียน ตัวนี้เป็นสายซับ เดี๋ยวแลกให้ดูเลย แลกให้ดูเลยแลกให้ดูเลยแลกจริงๆนี่นักบวช อีพิเคียน ตัวแรกและตัวที่2ผมจะเลือกเป็นแมวลม ซึ่งผมมีหรือยัง อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เหมือนจะมีแล้ว ไม่แน่ใจขอไปดูแต่ว่าไม่ได้ใช้ มีไหมถ้าไม่มีก็จะได้เปิดเอาเลย ไม่มีเนาะโอเค อีกตัวหนึ่งที่ผมเลือกจะเป็นแมวลมนี่แหละเปิดเลย อันนี้แถมให้แถมตัว4ดาวให้ด้วย เรามาดูกันว่า2ตัวนี้ มีดียังไงทำไมถึงต้องเลือกเริ่มจาก ตัวนี้ก่อนเลยนักบวชอีพิเคียน นักบวชอีพิเคียนเนี่ย skill มาเรามาอ่าน skill หนึ่งกัน skill หนึ่งคือชูไม้เท้าขึ้นสูงเพื่อฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนรอบๆ หากเป้าหมายเป็นสมาชิกทีมที่เลือดต่ำกว่าอัตราส่วนที่กำหนดจะไล่เอฟเฟกต์อมตะให้ตนเองและสมาชิกทีม การฟื้นฟูของ skill นี้จะคำนวณจาก HP สูงสุดของตนเองก็คือ ยิ่งเลือดเยอะยิ่ง heal เพื่อนได้เยอะ ulti skill 2ไล่เอฟเฟกต์อมตะให้สมาชิกทีมรอบๆ เป็นไง แค่ฟังก็น่าใช้แล้วนะ แค่ฟังก็น่าใช้แล้ว จริงไหม เรามาอ่าน forum ของมันบ้าง นี่ สายฟรีควรมีไว้ TS เกิดมาเพื่อ นี่ ใช่ คือตัวธาตุลมกับธาตุน้ำอ่ะ มันเอามาอัพได้เลยไง เป็นไง มันก็ดีดี อีกตัวหนึ่งก็คือแมวลม นี่ แมวลมเราดู skill หนึ่งกันดีกว่า skill หนึ่งคือเหวี่ยงหมัดโจมตีศัตรูเป้าหมายอย่างรุนแรงเพิ่ม cri damage ที่ได้รับหากเป้าหมายเป็นบอสจะลด attack เพิ่มเติม skill ที่ 2 จะเป็นกระโดดขึ้นสั้นๆ และเตะลงมาเพื่อโจมตีศัตรูเป้าหมายพร้อมทำให้เลือดไหล ดู เรามาอ่าน forum กัน นี่เห็นไหมมันแรงมาก มันเป็นตัว DPS เหมือนเดิม มันต่างกันที่ 2 อย่างก็คือ ตัวนี้เป็น sup ตัวนี้เป็น DPS เหมือนกันกับธาตุแสงธาตุมืดที่ให้เลือกเมื่อกี้เลย อยู่ที่ว่าทีมขาดอะไรนะ ทีมเราต้องการอะไรเราก็เลือกตัวนั้นๆมานะครับ เอาล่ะวันนี้คร่าวๆก็ขอไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูขอบคุณที่ติดตามนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ว่าจะเป็นคลิปอะไร ฝากติดตามต่อไปด้วย มีอะไรมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับผม ให้ความรู้กันพูดอะไรได้ เพราะว่าผมก็ยังมือใหม่สำหรับเกมนี้อยู่ ถ้าพูดตามตรง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ